มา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 
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก็เดี๋ยวลูกชายพี่เสือจะลงแล้วครับผม
มานี่มานี่มากินข้าวนี่นี่กินไก่กินไก่กินไก่อู้กินไก่กินไก่เร็ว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 นี่นี่นี่
ลูกชายพี่เสือ
มากินมากิน
ลูกชายพี่เสือจะลงอีกแล้วครับผม
ห้ามลงข้าวนะ เมื่อวานก็ซ่อมไปเยอะแล้วนะฮะ
แต่เช้าไม่ได้
วันนี้จะลงไปอีกแล้ว
อ่ะ
อยาอยาอยา
อย่าลงไปอย่าลงไป
งานถ้าพี่เสือแล้วนะครับ เอฟ ซีดู
มากินไก่มากินไก่เร็ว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 
ดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม
เร็ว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 
งานถ้าพี่เสือแล้วนะครับผม
โอ้ย
เอฟซี
ดูดูดูเขาสนุกมากเลยในการที่อยู่กับ
นี่นี่
แม่นานะคะ
นี่
ออกกำลังกายเต็มที่เลย
เฮ้ย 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 นิก
ดูดูพี่เสือนะคะพี่เสือกับนิกกี้นิกกี้ไม่สนใจเลย
นิก นิก นี่
นู่นตัวโน่นมาแล้วนะคะ
นี่ นี่
ที่ไม่เรียกก็มานะคะนะคะ
มองมาทางนี้
เสือ
มองมาทางนี้หน่อยแล้ว
หากบหาเขียด
นี่ค่ะ
จะหาแต่กบหาแต่เขียดนี่แหละโอ้ย
กินไก่ดีกว่าไก่มันสุกแล้วนั่นนั่นนั่นไก่สุกแล้ว
นั่นนะ
งานทำที่
ไม่สนใจ
จะให้พี่เสืออีกนะ
จะหาแต่กบจะหาแต่เขียด
อ่ะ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 
แอะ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 
อ่ะ
อย่าลงไปอย่าลงไปเอา
คือบ้านลุงนะครับเอฟ ซี
โอ
ข้ามไปแล้วใช่ไหม
นะครับ
้ยจะเห็นข้ยะที่ไหนไม่ได้
โอ ยบักขี้ดื้อไง
เห็นขยะที่ไหนไม่ได้ห้ามทิ้งขยะนะจ๊ะ จะบอกให้
นี่ค่ะไอ้นวล
ต้องอายนิกกี้แล้วนะ
ปลานะคะปลาเลี้ยงปลาลูกคอกนะคะตอนนี้
นะคะ
ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะไอ้นวล เลี้ยง
เอาเอาเอา
มามากินข้าวมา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 หิวยังหิวยัง
เอา
คือปกตินะนิกกี้เขาจะกินข้าวเช้าตอนประมาณสัก
มา
นะครับเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะยังเช้าอยู่เนาะนะพี่นิกเลยยังไม่หิวนะครับ พอไม่หิวก็จะซนนะฮะเล่นนู่นเล่นนี่นะครับไปเรื่อยๆเนาะนะครับ
นี่ก็จะ
พี่เสือมา
<laughs>
อ่ะพี่เสือ ถามหน่อย น้องโอ้ล่ะ
น้องโอ๊คไปทำธุระครับผมมีธุระธุระ ก็เลยให้พี่เสือนอนนานะครับผม
อ๋อให้พี่เสือนอนนา
อ่านอนนาสองคืนแล้วนะฮะ
โอ้นอนนาสองคืนแล้วก็สงสัยต้องนอนต่อไป
ครับ นะก็ เอฟ ซี น่าจะเข้าใจพี่เสือเนาะนะคงไม่ได้ไปช่วยลุงพันธ์ทำบ้านเนาะนะครับ
อ๋อ
นะเราเองก็ไม่ใช่คนที่เป็นงานนะไปก็
แล้วยังไงไอ ไอไออยู่โน่นลุงพันธุ์
อาจจะไม่สะดวกนะครับ
ลุงพันธุ์อยู่บ้านไหนจะได้ไปถูก
บ้านเกิดเพื่อนนะฮะ
เออ
เสือก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนต้อง
ต้องไปดู
ต้องถามช่างพง
โคกศรีสุพรรณ
อยู่รู้แต่ว่าอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณแต่ไม่รู้ว่าบ้านไหน
ไม่รู้บ้านศรีสุพรรณแต่บ้านนามนหรือบ้านกองโคบ
เออต้องถาม
แถวๆนั้นแหละอยู่ใกล้ๆกัน
ต้องถามช่างพงนะวันนี้เขาจะไปกัน
นะนี่นะคะ
บ้านตองโขบก็อยู่ใกล้ๆกัน
บ้านอะไรนะ
บ้านตองโขบนามน
ตองโขบ
บ้านตองโขบ
ตองโขบก่อนที่จะถึงบ้านโคก
อืม
ตองโขบบ้านโคกนามน ถ้า
นามนมันก็ อยู่อยู่ไกลกันอยู่บ้านนามนเนาะอยู่ทางยังไม่ถึงบ้านตองโขบ
ถ้ามาจากบ้านฉันก็ถึงนามนก่อน
คงจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเคยไปแต่บ้านตองโขบกับบ้านโคก
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะฮะขอบคุณคุณ คุณแม่อนงนะฮะสวัสดีนะครับผมครัวคุณแต้วนะ
บ้านโคกศรีสุพรรณมันใหญ่เด้
ไม่ไม่
ฮะ ขอบคุณนะครับ
ไม่
นะป้าเคยพูดกินใจมากนะคุณดาบ
คือลุงพันธุ์ไม่ไม่ได้อยู่ในบ้านโคกศรี
คุณดาบป้าให้ร้ายลุงป้าป้าก็ถือว่า
นั่นแหละเราไม่รู้ว่าบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่
ป้าทำบุญให้
ที่เขา
บ้าน
พวกเขาได้มีราย
ตั้ง
อยู่บ้านตองโขบหรือบ้านนามนสองบ้านนี่แหละ
ได้ไปเลี้ยงครอบครัว ถูกต้องนะ
ก็เลยไม่รู้ว่า
มันเป็นเรื่องจริงจริงๆนะ
ถ้า
บ้านไหน
คือต่อให้คุณ
ถ้าแม่ฮันนี่ไปถึงนั่นเราก็คงจะรู้เพราะว่ามันใกล้ๆกัน
นะ ไม่ได้รักคุณลุงคุณป้านะต่อให้คุณโจมตีคุณ
อยู่โรงเรียนเดียวกัน
ใช่แล้วเราถาม
ลุงคุณป้านะ แต่คุณก็ยังมีรายได้นะจากคำพูดของคุณเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะก็ถือว่าคุณลุงคุณป้าได้ทำบุญใหญ่แล้วนะฮะ นะส่วนคุณจะตระหนัก
เอายังไม่บาย
นะครับได้ นะได้รู้สึกถึงการมีบุญคุณหรือไม่นั้นก็แล้วแต่จิตใจนะฮะแล้วแต่ความรู้สึกแล้วแต่ความนึกคิด
โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะคะ นิกกี้ก็ยังไม่หิวนะคะ
ของเขาเนาะนะครับ
อ่าน้องๆดูดิดูดิเนี่ยเนี่ย
ชอบกินแต่ไก่
เนี่ย
ยายฮันนี่ก็จะไปไหนวันนี้
กินนะคะถ้ามาเยี่ยมน้องๆทำไมกินข้าวเลย
อ่าไปบ้านนะคะไปบ้านนะคะ กลับสกลนะคะกลับอ่าโพนาแก้วนะคะ
เมื่อคืนหลับนะคะ ไม่ค่อยเห่าเท่าไหร่
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะนะคะ
หิวยังหิวยังหิวยัง ถ้าไม่หิวเดี๋ยว
อ่าคนนั้นก็ขยันขยอจะให้กินจังเลย
ค่อยกินแปดโมงเนาะ
แล้วไม่ติดไม่ได้
หิวยังเนี่ยไก่หิวยัง
ขอบคุณนะคะ
ฉันไม่สน
คุณวิพานี
หิวยังครับ
แต่คนอื่นค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หิวยัง
เนี่ยเนี่ยดูดูดู
หิวยัง
ช่องแม่บุญถิ่นยินดี
โอ้ยนะกว่าจะได้กิน ไม่ใช่ธรรมดาเด้อ
ลีลานู่นวิ่งป้อนไปตั้งแต่นู่นอ้อมนู่นอ้อมนู่นอ้อมนู่นไม่กิน
ไก่ไก่ถุงนี้เป็นของเขา แต่ว่าเดินเดินเลาะ <laughs> รอบสระรอบนู่นสุดนู่น
โอ้ โอ้ยเอามาให้ตั้งแต่หกโมงก็เห็นว่า เอฟ ซี ว่าฮันนี่เอ้ยนิกกี้ไม่ได้กินข้าวแรงว่ะสนะ เลยรีบตื่น
กินแล้วพี่เฟื่องป้อนเอกคลุกข้าวให้กินแล้ว
ก็เลยว่าตื่นรีบตื่นมา
พี่เสือต้องกิน เอนิกกี้ด้วย
หามาให้กินแต่เช้าเลยโอ้กินแล้วนะคะ
ป้อนนิกกี้แล้วก็ป้อนพี่เสือด้วย
น่าเห็นไหมเขาแนะนำดีจังเลย
เนี่ย
แล้วทำไมไม่ถ่ายล่ะ
อะไรนะพี่โจ้ว่าไงนะ
แค่นี้นะคะ
ป้อนนิกกี้แล้วก็ป้อนพี่เสือด้วย
โจ้โจ้ทำไมไม่ถ่ายคลิปอ่ะ
อัพโหลดอยู่ได้สี่คลิปแล้ว
โห
อ่าสวัสดีนะคะ
ทำไม
อยู่กับฮันนี่สีกอกๆนะคะ
ยายไม่ทันหรอกเด้อทางงั้นนะ
อ่าอ่าอ่ามาดูมาดูนิกกี้กินข้าวกันเนาะโย่แป๊บหนึ่ง
เพราะตอนนี้พักไลฟ์เสร็จแล้ว ทำคลิปอย่างเดียวกับกัปตันนะ
อ๋อเหรอ ว้าเก่งจังเลย
อ่าคำหกนั่นน่ะ
อ่าอ่าเอากินเลยนะคะเก็บเลย
พี่นิกเขาไม่กินข้าวอยู่แล้วนะทุกคนนะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นนะฮะการที่ นะ การที่จะอ่า